ก็ขอสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนเย็นๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ พันธุ์มันอีเหลืองน้อยเนาะครับที่เคยถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับไร่หนึ่งเนาะครับเนาะนี่ ก็ประมาณนี้เนาะครับผม ก็ได้ 3-4 มื้อก็ มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับมื้อนี้สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งหัว เนาะครับเนาะ อีเหลืองน้อยเนาะครับนี่ก็ประมาณต้นเนาะครับผมนี่ต้นเพื่อน นี่ครับนี่ ก็ เงาหนึ่งก็มีอยู่ห้าแขนงนะครับเนาะผมนี่ ห้าแขนงซ้ำ มันใหญ่ซ้ำนิ้วมือผมซ้ำเนาะครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหัวเพื่อน ผมก็โกยไว้แล้วล่ะครับนี่นั่นหัวเพื่อนดีดีพี่น้อง <laughs> ต้นเพื่อนซ้ำนี่ไหมเบิ่งหัวเพื่อนใหญ่กว่า ไอ้โปมือผมหรอไหม เนาะครับผม โอ้ผมว่ามันเขาทาได้การแล้วนะครับนี่หัวดกครับผมนี่อ้อมเงาเลยครับผมนี่ฟังเดียวมีอยู่ห้าหัวครับผม <laughs> เนาะ เขาทาไว้ผมว่า เนาะ ครับคืออยู่ใดนี่ผมว่า <laughs> หัวเพื่อนบ่สมต้นเลยครับนี่ต้นเพื่อนกับ40 เส้นนี่แหละครับพี่น้องนี่ แต่ว่าหัวนี่เกินต้นเลยผมว่า <laughs> โอ้เขาทาพี่น้องเขาทา นะครับเนาะ อากาศซ้ำนี่แหละครับผมบ่มีเว้า ไอ้บ่มีหยังสิเว้าให้พี่น้องได้ส้มต่อเนาะครับเนาะ ก็เอาสั้นๆฟังกันง่ายๆเข้าใจกันไวๆเนาะครับผม นี่คือพันธุ์อีเหลืองน้อยเนาะครับเนาะ นี่ นะครับผมครั้งแรกเนาะครับผมที่เอาผมเอาไดมาปลูกเนาะครับผมก็บ่เคยเห็น จักเถื่อเนาะครับเขาเห็นแต่เพื่อนว่าหัวเพิ่นดีหัวเพิ่นดีว่าซั่นเนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาลองเบิ่งในไร่หนึ่งครับนี่ พื้นที่มันนี่ก็คือไร่หนึ่งเนาะครับเนาะที่ผมปลูกไว้ ไร่หนึ่ง ครับ กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ พบพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะช่อง ลุงทองเกษตรอินทรีย์เนาะครับผมกะเห็ดแต่อินทรีย์คือว่าเนาะครับผม กะสำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ